กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็สาระแทบไม่มี ตื่นขึ้นมานะครับผมก็เห็นคอมเมนต์ ดีๆหลายคอมเมนต์เลยนะครับ ในทางกลับกันนะครับผมก็เห็นคอมเมนต์แปลกๆหลายคอมเมนต์เหมือนกัน ก็โอเคนะครับมันก็ทะลุ500ไลค์ไปแล้วตอนนี้น่าจะทะลุ800 900ไปแล้วนะครับก็จะจัดให้นะครับนิทานพื้นบ้านสุดโหดฉบับพี่น้องตระกูลกริมนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดคอนเซปต์สาระแทบไม่มี ในช่วงต้นศตวรรษที่19ซึ่งนิทานกริมถูกพิมพ์ออกมาเป็นครั้งแรกนั้น เยอรมันอยู่ในยุคของการปฏิวัติด้านวรรณกรรมครั้งใหญ่ ก่อให้เกิดการต่อต้านแนวคิดในแง่ปรัชญามาเป็นการแสดงออกทางอารมณ์ซึ่งอยู่เหนือกว่าสติ และส่งผลให้มีการหยิบยกผลงานเขียนในอดีตขึ้นมากล่าวถึงกันอย่างกว้างขวาง ซึ่งจุดนี้เองทำให้สังคมหันมาจับตามองยังนิทานและก็ตำนานอีกครั้ง มีการรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับนิทานเหล่านี้ถูกพิมพ์ออกมามากมาย หากส่วนมากก็จะถูกบรรณาธิการดัดแปลงเรื่องจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมด้วยเหตุผลนี้เอง พี่น้องตระกูลกริมจึงได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับนิทานเหล่านี้และเริ่มตีพิมพ์ออกจำหน่าย ฉบับพิมพ์ครั้งแรกนี้ยังมีข้อด้อยทางภาษาและมีเนื้อหาไม่เหมาะสมอยู่มาก นิทานกริมจึงถูกปรับปรุงและพิมพ์ใหม่ หลังจากนั้นก็ได้มีการปรับปรุงเนื้อหา และตัดนิทานที่มีใจความไม่เหมาะสมออกไปอีกหลายครั้ง และก็ตีพิมพ์ออกมา ทำให้เรารู้จักจนถึงทุกวันนี้ โอเคนะครับเรื่องต่อไปที่ผมจะเล่านั้นก็เป็นเรื่องของแพทย์ทหาร3คนนะครับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเย่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแพทย์ทหาร3คน ได้ออกเดินทางไปรอบโลก เพื่อที่จะฝึกฝนวิชาการผ่าตัดของพวกเขา จนพบค่ำวันหนึ่งพวกเขาก็เดินทางมาถึงโรงแรมกลางป่าที่เงียบสงบ พวกเขาคิดว่าจะต้องหาที่พัก เพื่อให้ผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ ทั้งสามก็ได้เข้าพบกับเจ้าของโรงแรม และบอกกับเจ้าของว่า เขาเป็นแพทย์ทหารที่กำลังจะเดินทางไปรอบโลก ทางฝั่งเจ้าของโรงแรมได้ยินจึงนึกสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของแพทย์ทหาร ว่ามีฝีมือขนาดไหน จึงขอให้แพทย์ทหารทั้งสามพิสูจน์ฝีมือให้ดู แพทย์ทั้งสามก็รับคำท้า แพทย์ทหารคนแรกจึงจัดการตัดมือของตัวเองออก เพื่อที่เขาจะได้ต่อมันใหม่ในรุ่งเช้า แพทย์ทหารคนที่สองก็จัดแจงควักหัวใจตัวเองออก เพื่อที่เขาจะได้ใส่มันในรุ่งขึ้น และแพทย์คนที่สามก็กระชากดวงตาของเขาออก เพื่อที่จะเอามาใส่ในวันรุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน อวัยวะเหล่านี้ถูกนำมาวางไว้บนจาน และมอบให้กับเจ้าของโรงแรม ให้เก็บรักษาเอาไว้ดีๆ จนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้น เจ้าของโรงแรมจึงฝากอวัยวะของพวกเขา ให้แก่สาวใช้โรงแรมเก็บรักษาให้ปลอดภัย ภายในตู้เก็บอาหารจนถึงเช้า หากแต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อสาวใช้คนนั้นก็ได้มีความรักกับคนรักที่เป็นทหารอยู่ก่อนแล้ว เมื่อทุกๆคนในโรงแรมหลับหมด ทหารคนดังกล่าวก็ได้เข้ามาหาเธอ และขออะไรเธอกินหน่อย เธอจึงไปเปิดตู้ และก็หยิบของกินไปให้ทหาร ทั้งคู่ก็เดินออกจากห้องไป และเธอก็ลืมปิดตู้ที่มีจานใส่อวัยวะของทั้งสามทหารแพทย์เอาไว้ พอดีเวลานั้นเองก็มีแมวตัวหนึ่ง ได้แอบเข้ามาในตู้และก็กินอวัยวะในนั้นจนหมด เมื่อทหารคนรักของเธออิ่มแล้ว เธอจึงนึกขึ้นได้ว่าลืมปิดตู้ และกว่าที่สาวใช้กับนายทหารจะรู้สึกตัว มันก็สายเกินไปเสียแล้ว ทั้งมือ ทั้งตา และหัวใจ ก็ได้หายไปหมดแล้ว ถ้าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้ รุ่งเช้าขึ้นมาถึง เธอจะต้องเดือดร้อนแน่ๆ ทั้งสองจึงพยายามหาวิธีแก้ปัญหา ในที่สุดสิ่งที่พวกเขาคิดออกก็คือ นายทหารก็ได้เสนอว่า มีโจรที่จับมาได้อยู่ข้างนอกนั่น ไปตัดมือของเขามาแทนเสีย สาวใช้ก็เลยหามีดที่คมที่สุด และก็ปิดปากโจรเอาไว้ นายทหารก็ได้ใช้มีดอันคมกริบ ตัดลงไปที่ข้อมือของหัวขโมย หัวขโมยคงจะร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา เพราะว่าสาวใช้เอาผ้าปิดปากเอาไว้ มือของแพทย์คนแรกจึงถูกแทนที่ด้วยมือของขโมย ได้มือมาแล้วก็เหลืออีกสองอย่าง นี่ในช่วงนี้เธอได้ล้มสัตว์เพื่อทำอาหารบ้างหรือเปล่า นายทหารถาม สาวใช้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าตนได้ล้มหมูเพื่อเอามาประกอบอาหารให้กับแพทย์ทหารทั้งสามเมื่อคืนนี้ ก็มีอยู่นะ เพิ่งฆ่าหมูไปเมื่อคืนนี้เอง เธอตอบ ถ้างั้นก็เอาหัวใจมันมาแทนสิ นายทหารเสนอ ดังนั้นหัวใจของแพทย์คนที่สองจึงถูกแทนที่ด้วยหัวใจหมู เหลืออีกหนึ่งอย่าง ทันใดนั้นเอง นายทหารคนรักของสาวใช้ ก็เห็นแมวตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่กินมือ กินตา และหัวใจของทหารแพทย์ไป เขาก็ได้ทำการจับแมวตัวนั้นมา และควักลูกตาของมันออกมา และตาของทหารแพทย์คนที่สามจึงถูกแทนที่ด้วยตาของแมวขโมยตัวนั้นนั่นเอง วันรุ่งขึ้น แพทย์ทหารทั้งสามก็จัดการต่ออวัยวะของตนเข้าไปในร่างกายเป็นที่เรียบร้อย และก็ออกเดินทางกันต่อ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าอวัยวะที่ใส่กลับเข้าไปนั้นไม่ใช่ของของตน และสิ่งที่ตามมาก็คือ แพทย์คนแรกพบว่ามือของเขาพยายามจะขโมยเงินจากคนแปลกหน้า โดยที่เขาเองก็ไม่สามารถควบคุมมันได้เลย เพื่อนของเขาเห็นจึงบอกว่าเพื่อนเอ้ย การขโมยมันไม่ดีนะเพื่อน เขาก็ตอบกลับไปว่า สหายเอ๋ย เราเองก็ไม่สามารถควบคุมมือของเราได้เลย ต่อมาแพทย์คนที่สองก็ไม่สามารถข่มแรงกระตุ้น ที่อยากจะกลิ้งอยากจะกระโดดลงไปในโคลนตมได้เช่นเดียวกัน เดินทางผ่านโคลนตมทีไรก็ต้องมีอันกระโจนลงไปเกลือกกลิ้งทุกครั้งไป มันทำให้เพื่อนทั้งสองของเขาต้องคอยหาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้ร่ำไป และแพทย์คนที่สามก็ไม่สามารถนอนหลับตอนกลางคืนได้ เพราะว่าเห็นหนูวิ่งอยู่บนพื้น เขาก็ได้ถามเพื่อนของเขาไปว่า สหายเอ๋ย พวกนายเห็นหนูที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เพื่อนๆของเขาก็บอกว่าไม่เห็น ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้สึกอยากจะจับหนูขึ้นมาซะเฉยๆ และก็ลุกขึ้นไล่กวาดหนูไปรอบๆ และนั่นเองทำให้แพทย์ทหารทั้งสามรู้ว่าอวัยวะที่ใส่กลับเข้าไปในร่างกายนั้นไม่ใช่ของพวกตนเอง สามแพทย์ทหารจึงเดินทางกลับไปที่โรงแรม และก็ไปพบกับเจ้าของโรงแรมขู่ว่าจะเผาโรงแรมถ้าไม่คืนอวัยวะที่แท้จริงให้กับพวกเขา แต่ทว่าอนิจจา เจ้าของโรงแรมบอกว่าสาวใช้ตัวต้นเหตุได้หายไปทางประตูหลังตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วทำให้ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เป็นเหตุให้เจ้าของโรงแรมต้องชดใช้ด้วยเงินทองทั้งหมดที่เขามีให้แก่สามทหารแพทย์ แม้ว่าพวกเขาต้องการอวัยวะของตนคืนมามากกว่าเงินก็ตาม ก็จบไปแล้วไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่สยองซะไม่มี แม่ ก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับส่วนเรื่องดังๆเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ค่อยอยากเอามาเล่าเท่าไหร่ครับผมอยากเอาเรื่องที่มีคนไม่ค่อยรู้จักมาเล่ามากกว่า ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก คราวนี้ผมก็ไม่ขอไลค์นะครับผมจะนั่งดูอยู่เงียบๆแล้วกันถ้ามันเยอะผมจะทำต่อ ถ้ามันน้อยนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนเรื่อง ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับเย่
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.